เนี่ยแล้ว Android Smart Cell Phone อ่ะ Android คุณยังเขียนไม่ไม่ถูกเลยอ่ะบ้าหรือเปล่า เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้นว่าใน inbox ของเพจนดุจนะคะมีคนทักมาเยอะมากๆว่าพี่ครับผมไปเจออันนี้มาเนี่ยมันถูกมากเลยเนี่ยมันแบบของแท้หรือเปล่าซึ่งเราก็บอกเขาไปว่าน้องของแท้เนี่ยถ้าเป็นรุ่น flagship เนี่ยราคาพันกว่าบาทเนี่ยมันน่าจะไม่มีนะจ๊ะโอเคแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนดุจไปสืบๆมาก็ยังมีคนไปซื้อหรือว่าเชื่ออยู่นะคะแล้วก็ในออนไลน์ต่างๆเนี่ยเราก็ยังได้เห็นมือถือที่มันเขียนออกมาให้คล้ายแบรนด์ดังเลยแต่มันไม่ใช่ของแท้คุณผู้ชมรอบนี้นดุจก็เลยสั่งมาเองซะเลยอ่ะเป็นหนูเหยื่อเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่หน้ากล่องนี่เขียนว่า Quad Camera นะแค่นี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ROM ห้าร้อยสิบสอง กิก ซี พี ยู สิบ หัวจอ สอง เค แบตเตอรี่ ห้าพันสองร้อย RAM แปด มันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอ มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะข้างกล่องนี่ดูเท่สุดเลยนะ Note ยี่สิบ Green งั้นถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro จะว่าไปไอ้มือถือแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันก็ต้องมีดราม่าใส่ดูโอ้พี่ครับพี่ดูถูกคนเขาไม่มีว่าอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นคือเราไม่ได้มีประเด็นในการดูถูกเลยนะคะมือถือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยโอเคมันอาจจะตามสภาพที่เราจะต้องจ่ายเงินไปอันนั้นถูกต้องแน่นอนมันต้องเป็นแบบนั้นแต่คำถามคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจผิดว่ามันเป็นแบรนด์ดังเนี่ยก็คือรูปนี้ เหมือนไหม เหมือนอย่างกับแกะและที่สำคัญกว่านั้นคือมันมีอะไรบ้างที่เป็นเรื่องจริงอันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ต่างหากคุณสามารถซื้อของที่ไม่มีอะไรเป็นเรื่องจริงได้เลยแล้วก็บอกว่าโอเคก็ตามสภาพไงพี่ มันไม่ได้ไง ถ้าเกิดคุณอยากจะขายของแบบนั้นจริงๆเนี่ยมันก็ควรจะตรงไปตรงมาอืมแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าถ้าเขียนแบบนั้นสมมติไปเขียนว่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ สมมตินะแรมหนึ่งอย่างเงี้ยไม่มีคนซื้อแล้วพอเขียนแรมแปดจริงไม่จริงไม่รู้แต่คนไม่รู้ก็คือไม่รู้อันนี้มันก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันดังนั้นวันนี้เราจะมาชำแหละเจ้าเครื่องนี้พร้อมๆกันโอเคไหมเริ่มเลยนะ ถึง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 เราจะเปิดกล่องแล้วนะคุณผู้ชม นี่ดูข้างก่อน โอ้โหมีบาร์โค้งบาร์โค้ดเอาเป็นว่ามันไม่ได้มีมาตรฐานอะไรเลยสักอย่างเดียวนะคะแล้วก็โรงงานอยู่ไหนอะไรยังไงก็ไม่รู้ด้วยนะคะไม่รู้เลยด้วยซ้ำเป็นใครมาจากไหน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะโอ้โหแล้วดู เริ่มต้นมาก็สุดๆแล้วนะคะใส่ bubble ไว้ในกล่องแบบนี้มันดูไม่สวยเลย อ้า เอาละเอาละเอาละเราอาจจะพอเข้าใจได้ว่ามัน ประมาณนี้อะ <laughs> โอเค นี่คุณผู้ชม Galaxy Note ยี่สิบ Plus Ultra ชื่อเท่ไหมชื่อเท่มาก Galaxy Note ยี่สิบ Plus Ultra ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท บ้าบอ แค่คำว่า Note ยี่สิบ Plus Ultra มันก็ไม่มีแล้วนะจ๊ะ อะไรมันจะขนาดนี้ ในกล่องอาจจะมีบางอย่างก็ได้ที่ที่ดีกว่านั้น ฮึ่งเฮ้ย มีเคสให้ คุณมีเคสให้ ใคร ใครไม่แถมเคส ดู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 พันหกเก้าสิบของฉัน <laughs> มีเคสแถมให้ มีหูฟังให้เราหนึ่งอันนะคะ มีสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี ซึ่งไมโครนั่นคือเอาไปเลย เอาไป <laughs> ต่อมาเป็นหัวชาร์จนะคะ หัวชาร์จที่ต้องบอกว่าเบาสุดๆเลย เบาแบบเบาหวิววิวและบอกเลยว่านดุจไม่กล้าเสียบปลั๊กลงไปเลยเพราะว่ากลัวมันจะระเบิดได้ เพราะว่ามันไม่ได้มีมาตรฐานอะไรเลยสักอย่างเดียวที่จะอยู่ในเครื่องนี้นะคะ ตอนนี้เราทำการแกะพลาสติกของตัวเครื่องออกไปเรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูตัวเครื่องกันนิดนึง ตัวเครื่อง แบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัวเครื่องกัน ตึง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  Welcome Welcome อ่ะมาดูข้างหลังกันดีกว่า อ๋อ รุ่นนี้แกะฝาหลังคุณผู้ชม ยี่ห้อของมันจริงๆเนี่ยคือ Lenovo Lenovo เหรอนั่นดูลอง search ดูก่อนนะคุณผู้ชม Lenovo Lenovo Mobile Website ได้ใจความว่ามัน ไม่ได้มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะ มันเป็นเหมือนมือถือ โอ อี เอ็ม คุณผู้ชม มือถือแบบ ทั่วๆไป เท่านั้นเอง แบตเตอรี่เนี่ยบอกว่า ห้าพันสองร้อย อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นไปไม่ได้นะคะ ดีไซน์กล้องด้านหลังนี่อย่างพีค <laughs> มันความพีคของเขานะคะ ดูดีเมื่อกี้ที่หนูไม่เห็นนะเพิ่งมาเห็นตรงนี้นี่ มีจุดแดงๆด้วยทำตัวเหมือน Note ยี่สิบ Ultra อ่ะทีมตัดต่อขึ้น Note ยี่สิบ Ultra ขึ้นมาให้หน่อย คือ Note ยี่สิบ Ultra ที่คุณเห็นรูปเนี่ยมันจะมีจุดแดงๆใช่ไหมคะ อันนั้นเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามันเป็นตัวของเลเซอร์โฟกัสนั่นเอง แต่อันนี้เนี่ยมันเอาจุดแดงมาใส่ดื้อๆเลยคุณผู้ชม คือแดงก็แดงอ่ะ อันนี้เขาบอกว่ามีกล้องสามตัว เดี๋ยวนดุจจะชำแหละให้หมดเลยว่ามีสามตัวจริงหรือเปล่า และที่สำคัญเป็นโน้ตภาษาอะไรไม่มี S Pen เฮ้ย นี่มัน บ้าที่สุดเลยทำไมไม่มี S Pen ในกล่องก็จะไม่มี S Pen มาให้นะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะคะ มือถือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แรมแปด ROM ห้าร้อยสิบสอง นะคะ โอ้โห แค่คิดก็หนาวแล้วนะ หนาววูบเลยนะคะ มาดูกันตัวเครื่อง โอ้โห สว่างโล่เลย ลดแสงสุดแล้วนะคะ อ่ะ ได้ประมาณนี้ ทัชสกรีน โอ้โห <laughs> ทัช โหเลวร้ายมากอะ นี่มันปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะโอ้ทัชเลวร้ายมากเลวร้ายแบบแย่มากนะคะแล้วก็หน้าตานี่ลอกซัมซุงมาหมดนะคะอันสว่างไปมองไม่ค่อยเห็นนะคะโทษทีเพราะว่า ตัวนี้จอมันสว่างคือปรับปรับลงมืดยังไงก็ยังสว่างอยู่นะคะเนี่ย ยู ไอ เลยแบบซัมซุงมาเลยด้านบนอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ดูตัวเครื่องชัดๆอีกทีนึงนะคะอันนี้บอกเฉยๆแล้วกันไหนดูซิซอฟต์แวร์จะบอกว่ามือถือแบบนี้นะชอบเขียนสเปคหลอกแล้วหลายๆคนก็แบบหลงกล หลงกลเธอแล้วเนี่ยโอ้เขียนหมด ROM ห้าร้อยสิบสอง RAM แปด Android เวอร์ชันสิบว่าไปพี่ Android เวอร์ชันสิบมีหน้าตาแบบนี้ด้วยหรือ <laughs> ไม่มีไฟ ปกติ Android เวอร์ชันสิบเนี่ยข้างหลังมันต้องเป็นสีขาวๆเทาๆใช่ไหมอันนี้คุณดู ฮันน่าขยับได้ด้วย เอาวะ ไม่ธรรมดานะเหมือนมันหลอกกันแบบเต็มรูปแบบแต่หนูไม่เชื่อหรอกว่าเป็น Android เวอร์ชันสิบมือถือแบบนี้มันต้องเจอแบบนี้คุณผู้ชม ปลิงรีวิวธรรมดามันไม่ใช่ StepGeek นะคะนั่นดุจจะเอาหมดนี่ไป นะคะชำแหละเครื่องเขาเลยคุณผู้ชมมาดูกันดีกว่ากล้องมีกี่ตัว ซี พี ยู เป็นยังไงการประกอบข้างในเป็นยังไงหรือให้เรียบไป และนี่คือหน้าตาของตัวเครื่องเขาแบบชัดๆเลยนะคะชัดๆเลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองสำหรับ Galaxy Note ยี่สิบ Plus อะไรของมันก็ไม่รู้เนี่ยนะมีเคสแถมมาให้นะคะแล้วก็อุปกรณ์ชาร์จต่างๆเนี่ยก็ตามนี้เลยไอ้สองอันนี้ไม่ได้แถมนะคะแต่ว่าน่าดูมาวางเท่ๆไปกันเองคำถามคือที่ชาร์จแบบนี้ มันเบามาก แล้วความน่าเชื่อถือของมันเนี่ยนดุจว่ามันไม่ คุณกล้าเสี่ยงหรือเปล่ากับปลั๊กชาร์จซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดการช็อตได้เนี่ยคุณกล้าที่จะเสี่ยงมันหรือเปล่าน้ำหนักของมันเบามากเอาตรงๆไม่ต่างจากที่ชาร์จอันละห้าบาทที่ดูเห็นตามแหล่งขายของที่มันถูกๆโหลๆที่เป็นแบบพวกหัวชาร์จ Apple ปลอมเลยด้วยซ้ำมันดูแบบมันดูแย่มากนะคะเอานู่นโอ้ double tap ได้ด้วยเฟ้ยเฮ้ยอ่ะธรรมดาที่ไหนอ่ะเอาเป็นว่าใครกล้าเสี่ยงกับที่ชาร์จพี่ไปก่อนเลยคนแรกอ่ะเต็มที่นะคะบางคนบอกเฮ้ยพี่เครื่องมันหกพี่จะเอาอะไรนักหนาคือนดุจก็จะบอกเลยว่าแบบนดุจยอมซื้อ interbrand ที่แพงกว่านี้ก็ได้ถ้าสมมุติว่าจะต้องใช้มือถือพันหกจริงๆเนี่ยโอ้โหมันมาตรฐานอยู่ไหนไม่รู้ด้านข้างกล่องนะคะเขียนชัดเจน Note ยี่สิบ Green สีเขียวนะคะตรงนี้ Note ยี่สิบ Green ห้าร้อยสิบสองกิกเดี๋ยวเรามาตรวจสอบเขากันหนักๆเลยดีกว่านะคะ อ่ะหูฟังหูฟังอะไรให้ดูด้วยเดี๋ยวเมื่อกี้ถามเป็นยังไงหน้าตาก็แบบนี้นะคะจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยไหนลองเสียบดูสิคุณผู้ชมคิดมันใช้ได้ไหมตอนนี้นะผู้ชมเคาะไม่ฟื้นแล้วนะ เมื่อกี้ double tap ได้อยู่เลยตอนนี้เคาะไม่ฟื้นแล้ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวปล่อยเขา install YouTube แป๊บหนึ่งแล้วกันนะ โอ้ install ชาตินี้จะเสร็จไหมเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยเราทดสอบหูฟังนะคะก็คือมีเสียงออกสองข้าง แต่คุณภาพเสียงนี่อยากให้ต้องพูดเลยดีกว่านะคะมันจะออกอากาศกันไม่ได้แต่เดี๋ยวเรื่องจอเดี๋ยวไว้ก่อนละกันเนาะเราจะมาทดสอบเรื่องแรกกันนะคะการใช้ซอฟต์แวร์เช็คเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราใช้ ไอ ดี เอ หกสี่ เนี่ยคือสามารถที่จะแบบไม่สามารถหลอกได้แต่ในปัจจุบันนั้นวิทยาการการเขียนซอฟต์แวร์หลอกเนี่ยถือว่าน่าสนใจมากๆเพราะมันหลอกซะแบบว่าเอาเป็นว่าตัวอันเนี้ยใช้การแทบไม่ได้เลยดีกว่านะคะเริ่มต้นจากตัวเครื่องที่อืดเป็นเต่าขนาดนี้เนี่ยคุณจ่ายเงินไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ให้กับมือถือที่โอเคจอใช้ได้กล้องใช้ได้แต่ความช้ามันขนาดนี้คุณทนได้หรือเปล่าที่สำคัญคือหนึ่งแหละมันไม่ได้เป็น เอ็ม ที เค หรือ MediaTek หกเจ็ดเก้าเก้า อย่างที่เขาได้กล่าวอ้างไว้อย่างแน่นอนนะคะเขียนไว้ว่าเป็น MediaTek หกเจ็ดเก้าเก้า สิบ core แต่เป็น ARM Cortex รุ่น เอ เจ็ด แล้วก็เขียนว่าเป็น หนึ่งพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ สถาปัตยกรรม ยี่สิบแปด นาโนเมตร Instruction Set สามสิบสอง บิต และแน่นอนนะคะ Frequency เนี่ยชัดเจนเลยว่าวิ่งที่ หนึ่งพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะคะคุณจะเขียนมา สิบ core โอ้โห มัน สิบ core ที่ไหนมันจะช้าขนาดนี้ นี่มันช้าสุดๆ ยิ่งกว่า Single Core สมัยก่อนอีกต่างหากนะคะ เพราะว่าพวกโรงงานพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีความชำนาญในการทำซอฟต์แวร์เลย เมื่อก่อนตอน หกห้าแปดศูนย์ ออกมาเนี่ยในมือถือที่เป็น interband ก็ไม่ได้แย่แบบนี้นะคะ อันนี้มันแย่มากๆ กดไปเนี่ยจะมาหรือยังเนี่ยนี่คือขึ้นค้างแบบนี้ ทนใช้ไหวหรือเปล่า บางคนจะต้องมีคำถามพี่พันหกเก้าสิบพี่จะเอาอะไร เอาแล้วถามว่าทนใช้ไหวไหมล่ะ ถ้ามันช้าขนาดเนี้ยมาลิสี่ร้อย ตัวเนี้ยเป็น หกห้าแปดศูนย์ แน่นอนนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ Screen Resolution เนี่ยเขียนมาเป็น Full เอช ดี Plus แตะไปที่ สอง เค ด้วยซ้ำ สองพันสามร้อยยี่สิบ มันเป็นไปไม่ได้นะคะที่มือถือราคานี้จะใส่จอ สอง เค มา แต่พวกนี้เนี่ยมันจะดึงดูดใจคนได้ไง บางคนบอกโอ้โห ราคานี้ว่ะได้จอ สอง เค ว่ะได้ ROM ห้าร้อยสิบสอง ว่ะ ได้ RAM แปด บางคนไม่เข้าใจดูไม่ออกมันก็ไปสวรรค์ได้ เพียงเท่านี้คุณก็โดนแบบง่ายแล้ว แต่นดุจเนี่ยลองเช็คแล้วโดนหลอกกันเรียบนะคะ ตัวนี้ก็มันเขียนมาหลอกเรียบร้อย ซี พี ยู ซี ก็เขียนมาหลอกเรียบร้อยนะคะ มีอยู่ตัวหนึ่งที่ดีขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็คือตัวนี้อาจจะยังมาไม่ถึง แต่หลังจากวันที่เราออกคลิปนี้ไปแล้วเนี่ยอาจจะมาถึงก็ได้ เขาบอกว่าตอนแรกที่เราเปิดรายการไปบอกเป็น Android เวอร์ชันสิบ ตรงนี้ชัดเจนมากว่ามันคือ Android เวอร์ชันหก Marshmallow นะคะ Security Patch ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เราถามหน่อยว่าบางคนจะต้องพูดกับนดุจเนี่ยเป็นประโยคยอดฮิต เพราะตอนนี้แล้วนดุจทำแท็บเล็ตไป ก็พูดกันแบบนี้ว่าพี่จะเอาอะไรกับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ถามเลยอ่ะเอาเป็นว่าคนแบบมีเงินพันพันหกจริงๆ ไปซื้อเครื่องแบบนี้มาได้มาสมมติได้มาพันห้าพันหกก็ตามแต่ สิ่งแรก ต่อให้พื้นฐานที่สุดถ้าเขาจะไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเขาก็จะต้องใช้แอปธนาคาร ซึ่งแอปธนาคารเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานที่สุดของการใช้สมาร์ทโฟนกับคนที่ไม่ใช้อะไรเลย YouTube แอปธนาคาร คุณมันอาจจะใช้ได้ มันโหลดได้ไหม มันโหลดได้ แต่คุณกล้าใส่รหัสธนาคารลงไปในนี้หรือเปล่า ทุกวันนี้เนี่ยนะคะ Facebook ติดตามการทำการใช้งานของเรา คุณยังบ่นเลยว่ามายุ่งอะไรความเป็นส่วนตัว Google เก็บข้อมูลเรา ข้อมูลของมือถือรุ่นดังๆ เก็บข้อมูลการใช้งานของเราเพื่อไปพัฒนาสินค้า คุณยังถามเลยว่า เฮ้ย มันโอเคหรือเปล่า ที่จะมาขโมยข้อมูลของเราอย่างนั้นอย่างนี้ ถามหน่อย คุณกล้าใส่รหัสธนาคารลงไปในเครื่องนี้หรือเปล่าอ่ะถามตัวเองดูแล้วกัน ถามตัวเองดูไม่ต้องถามใคร ถามตัวเองดู ถ้ากล้าก็ดี ถ้ามีเงินอยู่ สองร้อย ไม่เป็นไรครับพี่ผมมีเงิน สองร้อย ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ช็อตพอดีปลายเดือน อันนี้ก็แล้วแต่ แต่บางคนมีเงินพันหนึ่งก็มีค่าแล้วนะคะ จริงร้อยสองร้อยก็มีค่าแล้ว บางคนมี ห้าพัน มันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ดังนั้นจะซื้อเนี่ยแนะนำเลยว่าซื้อ inter-brand ดีกว่า คือเพิ่มเงินไปหน่อยนึง มันอาจจะแพงกว่า แต่แนะนำให้เก็บตังค์ไป อันนี้มันช้าเหลือเกินนะคะ ช้าจนจะช้ายังไงแล้ว และที่สำคัญหน้าจอตอนแรกที่บอกว่าเป็นจอ สอง เค มาดูกันนะคะ หน้าจอของตัวนี้เลื่อนลงมาหลอกไม่ได้ค่ะ หน้าจอคือ หนึ่งพันสิบสี่คูณสี่ร้อยแปดสิบ เอาง่ายๆ มันคือจอที่ต่ำกว่า เอช ดี ด้วยซ้ำ นี่คือจอ คิว เอช ดี ที่เป็น Q ตัวเล็กและ เอช ดี ตัวใหญ่ ซึ่งจอแบบนี้เนี่ยเลิกใช้ไปหลายปีแล้วนะคะ ฮาร์ดแวร์ตรงนี้นะคะ เขียนชัดเจนแล้วว่าเป็นเอ่อสองแกน เป็นสอง core หกห้าเจ็ดศูนย์ หกห้าเจ็ดศูนย์เองเหรอ หกห้าเจ็ดศูนย์ นี่มันมีไหมเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะคะคุณผู้ชมมันมีจริงๆด้วยอ่ะ มันมี หกห้าเจ็ดศูนย์ โอ้เราจำได้แล้ว โอ้มันย้อนกลับไปไกลมากเลยนะเนี่ย หกห้าเจ็ดศูนย์ เนี่ยนะคะ เป็น Dual Core จริงๆนะคะ สามสิบสอง บิต ซึ่งมันอาการหนักกว่า หกห้าแปดศูนย์ ที่เป็น Quad Core อีกนะ ดังนั้นมือถือเครื่องนี้เนี่ยคือ Dual Core โอ้โห อย่างอภิมหาช้าเลยดีกว่า ช้าสุดๆ เราว่าแล้วมันช้าเกิน หกห้าแปดศูนย์ แปลกๆ โอ้โห Dual Core เลยนะคะ ถึงแม้ จี พี ยู จะเป็น Mali สี่ร้อย เหมือนกัน ความเร็ววิ่ง หนึ่งจุดสาม เหมือนกัน แต่มันเป็น Dual Core โอ้โห มีหน้าละมันอืดเป็นเต่าเลย แรมนะคะหนึ่งกิก หนึ่งกิกมาแล้วนะคะ แล้วก็ Internal Storage เนี่ยยังคงหลอกได้อยู่ว่าเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิก แต่ตัวนี้นดุจเชื่อเลยว่าไม่มีทางไปไม่ได้ ใครจะไปทะลึ่งใส่ ROM ห้าร้อยสิบสอง กับ Memory หนึ่งกิก ดังนั้นตัวนี้ ROM แปด แน่นอนนะคะ ตามมาตรฐานแล้วจะต้องเป็นแบบนั้น ไม่มีทางได้ สิบหก ด้วย สิบหก อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ ดังนั้นนะคะสรุปได้เลยตัวนี้สืบแล้วนะคะ เป็น MediaTek หกห้าเจ็ดศูนย์ ที่เป็น Dual Core โอ้โห ตัวจอเนี่ยนะคะ ก็ความละเอียดไม่ถึง เอช ดี ด้วยเป็นแค่ คิว เอช ดี เท่านั้น แรมหนึ่ง นะคะ เรามาตรวจสอบกันต่อดีกว่า เจ้ายังต้องเจออะไรอีกเยอะ Multi Touch Test นะคะ กับราคานี้ หนึ่ง อัน สอง อัน นี่มีปัญหานะคะมือถือถูกๆสมัยก่อนก็จะมีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันก็คือเมื่อทัชสกรีนอยู่ใกล้ๆกันมันจะรวมกันนะคะมันจะบรรดูดเข้าไปเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะดูดเข้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้แย่มากแต่ก็ก็รวมกันอยู่นะคะสามนิ้วได้ไหมได้สี่ห้าได้ห้านิ้วนะคะจะได้เป็น multi-touch ห้านิ้วแต่ว่าคุณภาพ touch แย่มากๆคุณผู้ชมดูลูกลูกกลมๆตามนิ้วนะดุดดิกว่าจะถึงนิ้วนะดุดเนี่ยใช้เวลานานมากดังนั้นตัวนี้มันจะค่อนข้างหน่วงแต่ก็ตามราคาอันนี้ก็พอเข้าใจได้นะคะแต่ที่เรามีประเด็นวันนี้คือแล้วอะไรบ้างล่ะที่เป็นเรื่องจริงความละเอียดจอที่เขียนมาก็ไม่จริงคุณภาพที่ได้มาตอนนี้ก็แย่มากๆเนี่ยเอาดันข้างล่างไม่ขึ้นแล้วจะออกจากนี่ไงอ่ะ เอา เอา อ้าวแล้วจะออกยังไงเนี่ยเข้ามาแล้วออกไม่ได้ด้วย <laughs> เฮ้ยออกจากแอปไม่ได้ฮัลโหลทัชข้างบนก็ไม่ได้ <laughs> จบละ ปิดแล้วเปิดใหม่ ออกออกรีบออกรีบออก <laughs> โอเค อ่ะกล้าใช้มาล่ะกล้าใช้ก็กล้าใช้นะคะ ยู ไอ เนี่ยแน่นอนนะคะมีการเลียนแบบตัว Samsung มาเต็มรูปแบบนะคะเป็นรูปแบบของ One ยู ไอ ซะด้วยแหมมีพัฒนานะคะเป็น One ยู ไอ ด้วยแล้วก็ตัว setting นะคะต่างๆทำหน้าตาออกมาเนี่ยเหมือนเลยนะคะเหมือน Samsung เลยเอาจริงตาสีตาสาบางคนไม่รู้จริงๆนะคะมีจริงๆนะคะที่ไม่รู้เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้นะคะหน้าจอนี้ลดแสงสุดแล้วนะคะก็ยังรู้สึกมันยังสว่างไปหน่อยนะคะ ซี พี ยู นี่หลอกหมดนะคะ ROM ห้าร้อยสิบสอง RAM แปด Android เวอร์ชันสิบ ตัวกราฟิกตรงนี้ก็หลอกเหมือนกันนะคะเพราะว่า Android เวอร์ชันสิบเนี่ยด้านหลังมันจะไม่ได้เป็นรูปภาพสีๆแบบนี้นะคะหลอกมาหมดเลยแล้วเลขหนึ่งกับเลขศูนย์นี่ไม่เหมือนกันด้วยนะทำอะไรได้เพิ่มไหมเนี่ย <laughs> อ่ะก็ชัดเจนนะคะว่าอันนี้คือ Android เวอร์ชันหก ที่ถูกหลอกนะคะภาพขึ้นมาอีกต่างหากด้วยโอ้ ซี พี ยู ช้ามากคราวนี้มาดูตัวกล้องกันบ้างนะคะคุณผู้ชมตัวกล้องนี่ไฮไลท์เลยนะตัวกล้องนี่บอกเลยว่าทีเด็ดมีทุกโหมด Hyperlapse ก็มี Slow Motion ก็มี Super Slow Motion ก็มีเอากับเขาสิวิดีโอมีคุณดูโหมด photo ก่อนแล้วคุณจะหนาว photo ธรรมดาก็มี Live Focus ยังมี Professional ก็มี Panorama ก็มีโหมดกลางคืนยังมีโหมดอาหารยังมีปรบมือที่เราแล้วกันอยู่ แต่เดชะกรรมของฉันไปทดสอบการถ่ายรูปมาคุณผู้ชมรูปแรก รูปที่สองเมื่อกี้เผลอลบไปรูปหนึ่งรูปที่สามเอายังอยู่เมื่อกี้ลบไปแล้วเนี่ยกลับมาได้ไงเนี่ยฮัลโหลเมื่อกี้ฉันกด delete ไปมันกลับมาได้ไงสามรูปนี้มีอะไรแตกต่างกันไม่มีพูดง่ายๆคือคุณจะถ่ายด้วย live focus ถ่ายด้วยโหมด pro หรือโหมดกลางคืนคุณได้ภาพแบบเดียวกันทั้งหมดเลย อืม นะคะกล้องหน้าณดุจว่าโอเคนะคือณดุจว่าคุณภาพกล้องที่ถ่ายมาเนี่ยถือว่าออกมาใช้ได้แต่ถึงกระนั้นแล้วก็ตามแต่เนี่ย มันก็ยังดูแบบ ไม่ใช่สามสิบสองล้านแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะเมื่อเรากดปุ่มสามปุ่มตรงนี้นะคะจึ๊กแล้วกดคำว่า details นะคะหรือว่ารายละเอียดนั่นเองเราก็จะเจอกับรายละเอียดของภาพนี้นะคะรายละเอียดของภาพนี้เนี่ยเราได้มาเป็นที่ สอง พันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ หรือพูดง่ายๆคือออกมาเป็นเลข สี่ล้านเก้า ตีกลมๆแล้วกันประมาณ ห้า ล้าน แสดงว่ากล้องหลังเขามีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ดังนั้นตัวนี้ตรวจสอบแล้วนะคะว่าเป็น ห้า ล้านพิกเซลนะคะ คราวนี้มาดูกล้องหน้ากันบ้างที่เราถ่ายมา กล้องหน้าเนี่ยเขาบอกว่ามีความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะคะ กด สาม ปุ่มนี้แล้วไป Details นะคะ ได้ความละเอียดเท่ากันเลย แสดงว่าตัวนี้กล้องหน้ากับกล้องหลังนั้นมีความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองนะอ่ะตรวจสอบให้เรียบร้อย ตอนนี้ยังไม่เจออะไรจริงเลยสักอย่างหนึ่งนะคะ คราวนี้มันมีอยู่เรื่องนึงที่เรารู้สึกว่ามันยังตรวจสอบไม่เจอเลยก็คือในเรื่องของหน่วยความจำภายในนะคะ ซึ่งหน่วยความจำภายในเนี่ยเราก็ต้องมาทดสอบกัน รุ่นนี้รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ นะคะนันดุดลองเช็คแล้วก็คือจะไม่รองรับ Wi-Fi ตัวของ ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วก็ระบบต่างๆก็ช้ามากๆ ใช้เนี่ยก็หงุดหงิดจริงๆเนี่ยต่อให้จะเป็นราคานี้ก็ตามแต่เนี่ยควรจะได้ quad core เป็นอย่างน้อยแล้ว ไม่ควรจะได้ dual core แล้ว คือซื้อไปนี่คือแบบปวดจิตแน่นอนนะคะ นี่เข้า YouTube เนี่ยรอไปดิ คุณรอได้ปะล่ะอ่ะรอไปสิ เมื่อไหร่มันจะเสร็จ รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่หนใดเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรรอบกองไฟไหมนะคะ เผาเลยโอ้โหคุณผู้ชมดูเข้า YouTube ทีหนึ่ง จะได้ดูไหมเนี่ยชาติเนี่ย หมุนติ้วๆเลย พี่หมุนถึงพรุ่งนี้ก็ได้นะ เฮ้ยคุณหมุนไปถึงพรุ่งนี้เลย โอ้ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชมช้ามาก ช้ามากช้าจนบอกว่า อย่าไปใช้ดีกว่าไม่ไหวดีกว่านะคะอ่ะ มาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างห้าร้อยสิบสองกิกเหรอเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราเคยเจอ iPhone ปลอม iPhone ที่เป็นของปลอมเนี่ยแกบอกว่า ROM หกสิบสี่แล้วมันเป็นหกสิบสี่จริงๆนะแล้วสุดท้ายเนี่ยมันได้ใจความว่ามันคือ ROM ข้างในแบบสิบหกมั้งแล้วแกก็ใส่เมมเพิ่มเข้าไปอีกจำได้ละมันมีเมมอยู่ข้างในอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะเครื่องนี้กันคุณผู้ชมนะ เราจะแกะเครื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะคะวิญญาณช่างเก่าเข้าสิงใส่ซะหน่อยจะเป็นไรไป เราจะมาแกะดูข้างในด้วยกันนะคุณผู้ชมนดุดไม่แน่ใจว่าตรงนี้น่าจะมีน็อตอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าแต่ตามหลักมันน่าจะมีเพราะมันจะเป็นแบบเหมือนกับวอยอะไรเงี้ย เออแต่ไม่มีนี่หว่าไม่มีนะคะอ่ะเราจะเริ่มแกะละแกะออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่เราเมื่อกี้เราใช้ตัว งัดเรียบร้อยนะคะโอ้ตัวพลาสติกตัวนี้นี่ไงมีน็อตอีกตัวหนึ่งจริงๆด้วยโอเคนะคะแกะเรียบร้อย หน้าตาข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่ง โอ้โห อะไรบ้างเนี่ยจริงๆงานก็ปกตินะคะมันก็เป็นมือถือที่แบบดูเป็นปกติดีเป็นช่องใส่ซิมใช่ไหมคะนี่คือช่องใส่ memory card กล้องเห็นไหมแปะไว้หลายอันเลยแต่มีตัวเดียวเห็นปะ เห็นไหมมีตัวเดียวดังนั้นไม่เป็นเลเซอร์โฟกัสไฟแฟลชไฟแฟลชมีนี้อันนี้แฟลช นะคะอันนี้เป็นกล้องอีก สองสาม ตัวเนี่ยสองตัวเนี้ยไม่มีเห็นไหมมีตัวเดียวแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นแพร เชื่อมบนล่างมาเนาะกล้องกล้องหน้าจะอยู่ตรงนี้นะคะซึ่งกล้องหน้านี่ก็จะตัวติดหนึ่งเท่านั้นเองแล้วก็นี่คือรูเสียบหูฟัง สามจุดห้า นะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีดำๆอยู่นั่นดูก็อันนี้มันคือตรงนี้พอเราแกะออกมาดูปุ๊บมันเหมือนเป็นแค่แผ่นที่ทำให้ตรงเนี้ยมันมันเติมเต็มเท่านั้นเองอะด้านล่างนะคุณผู้ชมด้านล่างอันนี้เป็นมอเตอร์สั่นนะคะอันนี้เป็นมอเตอร์สั่นซึ่งจะเป็นแบบมือถือจีนทั่วๆไปเลยนะคะแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นลำโพงนะคะซึ่งโอ้โหนี่คือมีวอยแบบนี้คือแบบจีนจ๋ามาก โอเคแต่ก็เนี่ยและ Android Smart Cell Phone อะ Android คุณนี่เขียนไม่ไม่ถูกเลยอะบ้าหรือเปล่าเอาจริงๆงานก็ทั่วๆไปนะคะก็คือมันก็คือมือถือเครื่องนึงที่ประกอบมาออกแบบมาแบบให้มันลงล็อกดีโอเคทั่วไปแต่ว่าฮาร์ดแวร์ที่ใช้แต่ละอันเนี่ยมันมันไม่จริงเลยสักอย่างเดียวนะคะแล้วหน่วยความจำภายในห้าร้อยสิบสองจะเป็นไปได้ไงเมมข้างในก็ไม่มี ไม่มีอะไรสักอย่างนึงอยู่ข้างในเลยอะดังนั้นห้าร้อยสิบสองกิกเป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้ อ่ะส่วนอันนี้เนี่ยใส่เข้าไปปุ๊บก็เปิดเครื่องได้นะฮะเดี๋ยวเปิดซะหน่อยอันนี้ใครไม่เคยเห็น pair switch นะคะ pair switch เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นี่นี่บอกให้ อันนี้คือ pair switch นะคะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยนดุจเคยซ่อมเนี่ยมันเป็นตัวที่ใส่ยากมากต้องต้องมีฝีมือนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่างที่เขาชำนาญจริงๆมันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะคะตรงนี้เนี่ยสวิตช์นะคะก็มีเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม power นั่นเอง นะคะ อ่ะเขา welcome เรา เราก็ welcome กับเขา สรุปมาทั้งหมดนะครับผู้ชมที่ดุดได้ลองแงะลองแกะลองมาเช็คข้างในต่างๆนานาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามัน มันไม่น่าซื้อเอาซะเลยจริงๆนะคะไม่น่าซื้อเอาซะเลยแล้วก็มาตรฐานมันก็ไม่มีชื่อรุ่นรันโวตอนแรกก็ไม่กล้าใส่ลงมาบนกล่องแล้วก็มาตรฐานอยู่ไหนผลิตยังไงแล้วอุปกรณ์เสริมแต่ละอันที่ให้มาเนี่ยมัน มันมันดีพอหรือเปล่าที่คุณจะใช้คือแบบแพทรักษาความปลอดภัยก็ย้อนไปถึงปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเราไม่แนะนำให้คุณผู้ชมใช้เลยนะเพราะว่าเนี่ยไอเนี่ยมันเอาไว้แบบเหมือนแค่ ตรงเนี้ยมันเว้นไว้ทำไมอ่ะ ใครรู้บอกให้ดูหน่อยมันเว้นไว้ทำไมแล้วก็เอาไอ้เนี่ยแปะไว้เงี้ยหรอให้มันแบบเหมือนว่า ปิดเอาไว้ไม่ให้มันแบบเป็นรูอย่างเงี้ยหรออะไรก็ไม่รู้อ่ะงงไปหมดอันนี้บอกก่อนนะดูก็แกะมาถึงมาเยอะแต่ไม่เคยเห็นอันนี้แต่ช่างหลายๆคนอาจจะเคยแกะมากกว่านี้ก็ได้นะคะนดุจไม่ได้แบบเป็นแบบช่างที่เก่งกาจที่สุดในโลกแต่อย่างใดเพียงแต่ว่าก็เคยแกะมาบ้าง นะแล้วคุณภาพจอเนี่ยนะคะมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทัชสกรีนนี่ก็แย่มากๆนะคะแย่มากๆสีสันพอใช้ได้กับราคานี้แต่ว่าทัชสกรีนมันแย่มากๆนั่นดูว่าเรื่องความใช้งานได้กับใช้งานไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเฉยๆนะแต่ถ้าแบบว่าความปลอดภัยของมันแล้วก็ความช้าของมันเนี่ยโอ้ดูดิมันมันมันแย่มันแย่ไปหมดนะคะมันไม่ควร ไม่แนะนำเลยดีกว่าไม่แนะนำเลยดีกว่านะคะยอมดีกว่า สองพัน กว่าบาทเดี๋ยวนี้ Samsung Samsung อะไรก็ลงมาเล่นหมดแล้ว Realme Infinix อะไรเยอะแยะเสี่ยววงเสี่ยวมี่ นะคะ ลองดู อ่ะเราจะล่ำลาไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับนี่เลยมือถือ Galaxy Note ยี่สิบ Plus เออ มีที่ไหนละรุ่นเนี้ย บ้าหรือเปล่านะคะ Power off สักนิดนึงเป็นการส่งท้าย พอเราปิดเครื่องปุ๊บ เขาเขียนว่า Welcome ขอบใจจะยินดีต้อนรับทำไม เจอกันใหม่เทปหน้า ลามลาเขาใช้ Goodbye เฟ้ย สวัสดีจ้า บ๊ายบาย